บทที่สองน่ายินดี เฟิงตงหยุนกล่าวว่าหัวหน้าหมู่บ้าน หมูของฉันไม่ป่วยจริงๆดีมาก ดูหมูสองตัวบนรถคันนี้สิ คุณสามารถดูมันได้เช่นกัน ดูเหมือนเขาจะป่วยไม่ใช่เหรอ ลีชิงชูออนกวาดหมูสองตัวบนเกวียน พูดว่าอันนี้หนักมากสุดแค่หนึ่งร้อยห้าสิบหกปอนด์เท่านั้น ทำไมคุณถึงขายมัน เฟิงตงหยุนกล่าวว่าฉันไม่รีบร้อนที่จะใช้เงินเหรอ ฉันก็เลยรีบขายไป เขาชี้ไปที่เหลียงเหมยลี่อีกครั้ง กล่าวว่าสุดท้ายแล้วผู้หญิงคนนี้กลับกลายเป็นคนใจร้ายมาก ฉันนั่งอยู่ที่นี่มานานกว่าครึ่งชั่วโมงแล้ว ฉันอึ้งจนไม่ยอมให้ใครผ่านไป พ่อค้าหมูคนไหนกล้ามาเก็บหมูบ้านผมตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เลียงเมลีแสดงให้เห็นชัดเจนว่าเธอกำลังมุ่งเป้าไปที่ครอบครัวของฉันเฟง ดองยุน หลี่ชิงชวนคิดอยู่ครู่หนึ่ง กล่าวว่าครอบครัวของจีบิงเป็นเกษตรกรเลี้ยงสุกรมืออาชีพรายใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านของเรา คุณก็รู้เรื่องหมูที่บ้านด้วย ต้องมีหมูตัวใหญ่หมูตัวเล็กและแม่สุกรหลายสิบตัว อีกทั้งเป็นช่วงที่มีอุบัติการณ์ของโรคหมายเลขห้า สูง เป็นเรื่องที่เข้าใจได้อย่างแท้จริงสำหรับเมลีที่จะทำเช่นนี้ เฟิงตงหยุนเช็ดเหงื่อของเขาเธอจะแก้ตัวได้อย่างไร เดิมทีมันเป็นเป้าหมายที่ฉันโดยตั้งใจ ลี่ชิงชูอันกล่าวว่าความงามเป็นเรื่องของความระมัดระวัง เท่าเฟิง ลองคิดดูสิ ถ้าคุณมีหมูหลายสิบตัวล่ะ แล้วหมูป่วยก็เดินผ่านคอกหมูของคุณไป คุณจะคิดอย่างไร นี่คือเงินหลายแสนดอลลาร์ มันไม่ใช่เงินจำนวนเล็กน้อย มันจะเป็นคุณแทน คุณจะทำอย่างไร เฟิงตงหยุนหยุดกระทันหัน เฟิงตงหยุนเป็นคนบ้าบิ่น บุคลิกหยาบ จิตใจที่เรียบง่ายมาก เมื่อเห็นสิ่งที่หลี่ชิงฉวนพูด ฉันยังมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับเรื่องนี้ ลดศีรษะลง แต่เฟิงกังมักจะรู้สึกแปลกๆเสมอเมื่อเขาฟัง ทำไมคุณถึงได้ยินสิ่งที่หัวหน้าหมู่บ้านลี่พูด ในทางตรงกันข้ามฉันรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นความผิดทั้งหมดของตระกูลเฟิงของฉัน ครอบครัวเฟิงของเราไม่สามารถขายหมูได้หรือ เป็นไปได้ไหมว่าถนนนั้นเป็นของตระกูล จี ใครก็ตามที่ผ่านไปที่นั่นต้องขออนุญาตจากครอบครัวจีของเขา เลี้ยงเมลีครอบงำหมู่บ้านมาโดยตลอด นี่คือสิ่งที่ทุกคนรู้ หัวหน้าหมู่บ้านของคุณไม่รู้เหรอ ยิ่งเฟิงกังคิดถึงเรื่องนี้มากเท่าไรเขาก็ยิ่งรู้สึกไม่สบายใจมากขึ้นเท่านั้น เขาอดไม่ได้ที่จะถามผู้ใหญ่บ้าน ตามคุณ เราควรทำอย่างไรกับเรื่องนี้ ลี่ชิงชูออนกล่าวว่าสิ่งที่ฉันกังวลก็คือหมูของคุณเป็นหมูป่วย หมูป่วยเหรอ ปล่อยให้สัตวแพทย์ตรวจดูไม่ได้เหรอ เฟิงกังกล่าวว่าหัวหน้าหมู่บ้าน ทำไมไม่โทรเรียกสัตวแพทย์มาตรวจล่ะ ถ้าจะตรวจสอบก็ตรวจสอบเลย ฉันอยากเห็น ในที่สุดเลงเมลีของคุณก็มีความสามารถแค่ไหน หลี่ชิงฉวนส่ายหัวแล้วพูดว่าแน่นอนฉันไม่ได้โทรหาสัตวแพทย์ มันเป็นครอบครัวเฟิงของคุณที่เรียกมันว่า นี่คือหมูของครอบครัวเฟิงของคุณ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับทุกคน เพื่อให้ความสวยงามหลุดลอยไปอย่างสบายใจ ให้สัตวแพทย์มาตรวจสุขภาพไหม ทุกอย่างไม่จบใช่ไหม อะไรง่ายๆ ทำไมคุณต้องสร้างปัญหามากมายขนาดนี้ เราต้องใช้กำลังในการแก้ปัญหาหรือไม่ เขามองไปรอบๆอีกครั้ง พูดว่าโชคดีที่วันนี้จีปิงไม่อยู่บ้าน ถ้าคุณอยู่ที่บ้าน ไม่มีโอกาสที่จะมีคนถูกฆ่าตาย เท่าเฟิง จะทำอะไรก็ต้องใช้สมอง ไม่ใช่ทุกอย่างจะต้องได้รับการแก้ไขด้วยกำลัง คุณเข้าใจไหม ได้ยินคำพูดเหน็บแนมของลีชิงชูออนเกี่ยวกับตระกูล เฟง เหลียงเหมยลี่ซึ่งนั่งอยู่บนพื้นโดยก้มศีรษะขึ้นยกมุมปากขึ้นเล็กน้อย มีรอยยิ้มไม่พอใจในดวงตาของเขา สู้กับฉัน คุณยังเด็กอยู่นิดหน่อย สูดจมูก คุณคิดว่าฉันกลัวคุณไหมถ้าคุณขอให้ลีชิงชูออนมาหา แค่นั้นแหละ เห็นได้ชัดว่าลีชิงชูออนชอบเลงเมลีมากกว่า เชิญสัตวแพทย์มารักษาหมู มันต้องเสียเงิน ไม่เพียงแต่เฟิงกังเท่านั้นที่ได้ยินมัน ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นได้ยินมัน ในหมู่บ้าน บอฮิเนีย เลี้ยงเมลีครอบงำอยู่เสมอ ไม่ชอบกันทั้งหมู่บ้าน เพิ่งเลี้ยงหมูทุกปี สามารถสร้างรายได้หลักหมื่นได้ เขาถือเป็นครอบครัวที่ร่ำรวยในหมู่บ้าน แต่ครอบครัวของเฟิงกังค่อนข้างยากจน พ่อเฟิงตงหยุนเป็นคนใจง่าย แค่ทำงานหนักตลอดทั้งวัน แม่ผู้หญิงหาเงินได้ไม่มาก เหมือนครอบครัวส่วนใหญ่ในหมู่บ้าน พวกเขาล้วนมีชีวิตที่แทบไม่มีอาหารเพียงพอ ชีวิตที่ไม่มีเงินออมมากมายที่บ้าน ชาวบ้านได้ยินสิ่งที่หลี่ชิงฉวนพูด ทุกคนเริ่มสาปแช่งเหลียงเหมยลี่ ในเวลาเดียวกันฉันก็รู้สึกหมดหนทางอย่างยิ่งต่อตระกูลเฟิง แม่ของเฟิงกังรีบพูดว่า กังซี ไปเรียกสัตวแพทย์ชิฟูชิมาตรวจดูสิ เฟิงกังส่ายหัวแล้วพูดว่า แม่ หมูของเราทั้งหมดถูกขายไปแล้ว ทำไมคุณยังต้องใช้เงินที่ไม่ยุติธรรมนี้เพื่อมาตรวจหมู พูดอีกครั้ง หมูของเราไม่ได้ป่วยตั้งแต่แรก เฟิงกังเป็นกังวล พวกคุณทุกคนก็จะทำเช่นนี้อยู่แล้ว แล้วฉันก็จะไม่สุภาพเช่นกัน หลี่ ชิงฉวน เหลียงเหมยลี่ คุณไม่ดูถูกครอบครัวเฟิงของฉันเหรอ คุณไม่จริงจังกับฉัน ทำไมฉันถึงจริงจังกับคุณขนาดนี้ เป็นไปได้ไหมที่ครอบครัวเฟิงของฉันจะไม่สามารถอยู่ได้ดีในอนาคต ฉันยังขอให้คุณอย่าทำ แม่ของเฟิงกังตกตะลึง ตอนนี้เธอแค่อยากจะยุติเรื่องนี้โดยเร็วที่สุด ตระกูลเฟิงอ่อนแอและอ่อนแอ ไม่มีทางที่เขาจะสามารถเอาชนะเหลียงเหมยหลี่ได้ จ้องมองไปที่ลูกชายของเขา เขาตะโกน ไปถ้าฉันบอกให้คุณไป เรื่องไร้สาระทั้งหมดนี้มาจากไหน เฟิงกังกล่าวว่า แม่ คุณยังไม่เห็นมันเหรอ พวกเขากำลังมุ่งเป้าไปที่ฉันอย่างจงใจ พวกเขากำลังรังแกเรา ทำไมเราจึงต้องคำนับพวกเขา เราไม่ถามพวกเขา เราไม่ได้คาดหวังให้พวกเขาให้เงินหรืออาหารให้เรากิน ทุกคนเท่าเทียมกัน ทำไมพวกเขา มีสิทธิ์อะไรมารังแกเรา ตอนนี้เราเป็นกลุ่มเสี่ยง เราจะอ่อนแอต่อไปไหม แม่ วันนี้เราก้มหัว คนจะปีนสูงขึ้นในครั้งต่อไป รังแกเรามากยิ่งขึ้น เราต้องก้มหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า หากเรื่องนี้เป็นปัญหาของครอบครัวเฟิงของฉัน ทุกคนในครอบครัวเฟิงของเรารวมถึงไก่เป็ดหมูและสุนัขต่างก็มีเหตุผลและมีความรับผิดชอบ มันเป็นความรับผิดชอบของเราและเราจะทำในส่วนของเราและจะไม่หลบเลี่ยงมัน มันไม่ใช่ความรับผิดชอบของครอบครัวเฟิงของเรา เป็นไปไม่ได้เลยที่ครอบครัวเฟิงของเราจะรับผิดชอบอีกต่อไป ทุกคำพูดของเฟงกังมีเสียงดังและทรงพลัง ชุดของการดูถูกและการเสียดสี เพิ่มขวัญกำลังใจ ความสุขอีกครั้ง ทุกคำพูดกระทบใจชาวบ้านหลายคน ดี เก่งมากกังซี กังซีพูดได้ดี มีเสียงปรบมือและเสียงเชียร์จากชาวบ้านโดยรอบ